เรียน ท่านคณะกรรมการ กระผมนายธนพงศ์ สุปิยาหิรัญกุล
กับผมนายเวชภาส ธรรมสิทธิ์
ผมนายคุณพัฒน์ เอี่ยมแดง
กระผมเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประเภทที่สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพ ชื่อผลงาน เครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันรถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์ การขาดความรู้ความเข้าใจในการเช็คระยะเวลา ในการดูแลรักษารถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์ ทำให้เกิดความเสียหายแก่เครื่องยนต์ เครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่องสามารถตอบโจทย์ และดูแลรักษายืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพรับจ้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมฟลัชชิ่งเพื่อความสะอาดภายในเครื่องยนต์
ประโยชน์ เครื่องยนต์สะอาด ลดแรงเสียดทาน ลดการสึกหรอ ชะล้างคราบเขม่าและสิ่งสกปรก ระบายความร้อนได้ดี ลดการกัดกร่อน เพื่อป้องกันการเกิดสนิม และป้องกันการเกิดคราบเหลืองสะสมในชิ้นส่วนและกลไกต่างๆ
ขั้นตอนการทำงานของเครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกจากเครื่องยนต์ สอง ใส่น็อตฟลัชชิ่งและเสียบสายน้ำมันจากเครื่องฟลัชชิ่ง สาม เติมน้ำมันฟลัชชิ่ง สี่ ใส่น็อตเติมฟลัชชิ่งและเสียบสายน้ำมันจากเครื่องฟลัชชิ่ง ห้า สตาร์ทเครื่องยนต์ให้อยู่ในรอบเดินเบา หก เปิดเครื่องฟลัชชิ่ง เจ็ด ปรับความเร็วของมอเตอร์ แปด ใช้เวลาในการฟลัชชิ่งประมาณ สิบห้า นาที ห้า นาทีพักเครื่อง หรือดูสภาพว่าน้ำมันฟลัชชิ่ง ให้ใสหรือไม่มีสิ่งปกติ เก้า ปิดเครื่องพร้อมดับเครื่องยนต์ พร้อมถ่ายน้ำมันฟลัชชิ่งเก่าออก สิบ เติมน้ำมันเครื่องใหม่ สรุปผลการใช้เครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่อง พบว่าเครื่องยนต์สะอาด สังเกตได้จากน้ำมันตัวอย่างในโหลแก้ว หนึ่ง น้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกจากเครื่องยนต์ สอง น้ำมันฟลัชชิ่งที่ยังไม่ได้ใช้งาน สาม น้ำมันฟลัชชิ่งที่ผ่านการใช้งานโดยเครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่อง สี่ น้ำมันเครื่องใหม่ ห้า น้ำมันเครื่องใหม่ที่ผ่านการฟลัชชิ่งมาแล้วจะใส